ชีวิตคุณเป็นยังไง ดูเพื่อนที่อยู่รอบตัวคุณสิ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกัลยาณมิตตตา หรือการคบมิตรที่ดี คือหัวใจของการเจริญในธรรม มันไม่ใช่แค่เรื่องเพื่อนเที่ยว แต่มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาของความสำเร็จและความสุขในชีวิต ลองนึกดูนะ ถ้าคุณคบเพื่อนที่ชวนกันไปพัฒนาตัวเอง ชวนกันไปลงทุนสุขภาพ ไปทำบุญ หรือแม้แต่ชวนคุยเรื่องดีๆ คุณจะถอยหลังได้ยังไง แต่ถ้าคุณคบคนที่วันๆเอาแต่บ่นอิจฉาคนอื่น หรือชวนคุณไปใช้ชีวิตแบบประมาท สุดท้าย พลังลบนั้นก็จะซึมเข้าสู่คุณแบบไม่รู้ตัว หลักง่ายๆ คือ มิตรที่ดีต้องเป็นคนให้3อย่าง 1. ให้สติเมื่อเราพลาด 2. ให้กำลังใจเมื่อเราท้อ และ 3. ให้ปัญญาเมื่อเราสงสัย วันนี้ลองสแกนวงเพื่อนคุณดู แล้วถามตัวเองว่า คนเหล่านี้กำลังดึงคุณขึ้น หรือฉุดคุณลง ชีวิตเรามีเวลาจำกัด จงเลือกลงทุนกับคนที่ทำให้คุณดีขึ้นในทุกวัน ใครที่มีเพื่อนดีๆ ที่สุดในชีวิต แท็กเข้ามาขอบคุณตรงนี้เลย แล้วกดบันทึกคลิปนี้ไว้เตือนใจตัวเองนะ